เรื่องราวของอดีตหม่อมเจ้าทั้งสี่ จุฑาวัฒน์ วัชเรศร จักรีวัชร และวัชรวี วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 กับอดีตหม่อมสุจาริณี วิวัชรวงศ์ ที่เรื่องราวและความเป็นไปเกี่ยวกับตระกูลวิวัชรวงศ์เป็นที่สนใจมากขึ้น นับตั้งแต่ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา หลังจากมีกระแสข่าวลือเรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัว เมื่อหม่อมสุจาริณีได้พาท่านชายทั้งสี่ไปประทับที่ประเทศอังกฤษ และหลังจากนั้นได้มีพระราชบัณฑูรผ่านทางเอกอัครราชทูต ให้ใช้นามสกุลวิวัชรวงศ์ อันเป็นนามสกุลพระราชทานใหม่ เป็นการถอดฐานันดรศักดิ์หม่อมเจ้าออกทางพฤตินัย อดีตหม่อมเจ้าทั้งสี่และมารดาได้พำนักในประเทศอังกฤษ ก่อนจะย้ายไปตั้งถิ่นฐานในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งหมดใช้ชีวิตอย่างสามัญชนเต็มตัว จากที่เคยมีข้าราชบริพารคอยถวายงาน จึงต้องพึ่งพาตนเอง และประกอบสัมมาชีพด้วยตนเองเรื่อยมา เวลาผ่านไปเกือบ 30 ปี เรื่องราวของท่านชายทั้งสี่ได้อยู่ในวงสนทนาของผู้คนอยู่ตลอด ไม่ว่าจะทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับผู้ที่เกิดทัน ก็จะทราบว่าในขณะนั้นได้มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้าง แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เกิด ก็สามารถค้นหาข้อมูลต่างๆ จากสื่อออนไลน์ทั่วไป ท่านชายทั้งสี่ที่ได้ดำรงชีพอย่างปุถุชน ที่เพียบพร้อมด้วยการศึกษา วัยวุฒิ และคุณวุฒิ มีท่านอ้วน จุฑาวัฒน์ ท่านอิน วัชรวี เท่านั้น ที่ดูเหมือนว่าปิดตัวเองจากโลกสาธารณะ คนภายนอกจึงแทบจะไม่ได้ข่าวคราวของทั้งสอง จึงมีเพียงแต่ท่านอ้น วัชเรศร ซึ่งเป็นทนายความ และท่านอ่อง จักรีวัชร นายแพทย์ผู้ก่อตั้งศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัชร ในรัฐนิวยอร์ก ซึ่งได้ให้คำปรึกษาเรื่องการรักษาโรคต่างๆ ทางออนไลน์เป็นประจำ สำหรับท่านอ้น วัชเรศร ดูจะเป็นคนเดียวที่ออกสื่ออย่างโดดเด่นที่สุด โดยมีส่วนร่วมในสังคมที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยมากที่สุด ซึ่งมีโอกาสได้เข้าร่วมงานต่างๆ กับชุมชนไทยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งกองทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนไทยในสหรัฐอเมริกา และยังมีหลายงานบุญงานกุศลที่ได้ไปร่วมในประเทศต่างๆ ทั้งอังกฤษและอินเดียเป็นต้น นอกจากจะเจริญเพียบพร้อมด้วยการศึกษา วัยวุฒิและคุณวุฒิ โดยไม่เคยมีข่าวลือที่เสื่อมเสีย หรือข่าวลือในทางลบ ในทางกลับกัน ท่านชายทั้งสี่ มีแต่แสดงออกถึงความจงรักภักดี และความผูกพันกับราชวงศ์ แม้ว่าถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์แล้วก็ตาม แต่สายใยจากสายเลือดเดียวกัน ก็ไม่อาจตัดขาดความผูกพันไว้ได้ โดยในช่วงที่คนไทยทั้งประเทศโศกเศร้าจากการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านอ้นและท่านอิน ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ทูลกระหม่อมปู่ โดยท่านอ้นได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา และท่านอิน ได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดไทยพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย ยังความปลาบปลื้มมาสู่คนไทยเป็นอย่างมาก และในช่วงที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับความยากลำบากในการต่อสู้กับโรคระบาดโควิด-19 ท่านอ้นจึงได้แสดงความห่วงใยและเป็นกำลังใจให้แก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ในขณะที่ท่านอ่องก็ได้สื่อสารข้อมูลทางการแพทย์ในช่วงโควิด โดยล่าสุด ท่านอ่องได้อธิบายเกี่ยวกับพื้นฐานของเซลล์ในร่างกายของเรา และได้ทำคลิปเปรียบเทียบยี่ห้อวัคซีนของไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา และซิโนแวค โดยอธิบายเกี่ยวกับวิธีการทำงานของวัคซีนในแต่ละแบรนด์ ว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากแก่สังคมไทย หลายคนบอกว่าการที่ท่านชายทั้งสี่เจริญด้วยคุณวุฒิ วัยวุฒิ ตลอดจนการเพียบพร้อมด้วยศีล สมาธิและปัญญานั้น ก็เป็นเพราะคุณแม่ หรืออดีตหม่อมสุจาริณี ที่ได้พร่ำสอนและดูแลท่านชายทั้งสี่ ให้มีความคิดในแง่บวก ให้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา และนำพาชีวิตของตนเองไปสู่เป้าหมายที่ได้วางไว้ ในขณะเดียวกัน ก็ระลึกถึงคุณงามความดีของวงศ์ตระกูลและประเทศที่ได้จากมา เหล่านี้จึงทำให้ท่านชายทั้งสี่ประสบความสำเร็จ และประสบความสุขในชีวิต